ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับ <laughs> ของเต็มเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือตัวนี้นะครับ มันคือสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องมือไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ ALCHEMIST ชื่อเต็มก็คือ ALCHEMIST Cleaning Spray นะครับ ตัวนี้มีขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร นี่เป็นยี่ห้อ ALCHEMIST นะครับ นี่แปลว่านักเล่นแร่แปรธาตุอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย Power Tool ก็คือเครื่องมือไฟฟ้านะครับ Cleaning Spray นะ ก็คือได้หมดเลยนะ พลาสติก เหล็ก ยาง อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ราคานี้แปะไว้แล้ว สองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ขวดเนี่ย ห้าร้อย มิลลิลิตรนะ น่าใช้ได้ยาวๆเลยนะ รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันเป็น cleaning spray เนี่ยมันโอเคขนาดไหนนะครับขั้นแรกก็คือผมก็มีเครื่องมืออยู่อ่ะสี่ตัวในยกมาสี่ตัวนะครับ อย่างตัวแรกนี้ก็คือเป็น iMac นะครับ ตัวที่ผมใช้แรกๆเลย สว่านตัวแรกๆของผมเลยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะใช้งานคือคุณต้องถอดแบตเตอรี่ก่อน นะห้ามให้เครื่องมือเนี่ยมันมีไฟฟ้าอยู่นะครับ เพราะว่าตัวสเปรย์สมมติเราฉีดไปแล้วเข้าไปโดนตัวมอเตอร์ หรือตัวแผงวงจรอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ถ้าเกิดเราไปเผลอกดมันในขณะที่ตัวน้ำยามันยังเกาะอยู่นะครับ ต้องรอน้ำยาแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถอดแบตดีที่สุดทีนี้ดูตัว iMac ของผมนะครับ ดูคร่าวๆก่อนว่าเออมันสกปรกระดับไหนยังไงนะครับ แบบประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็นี่เห็นไหมครับตรงนี้คราบเลอะแบบ คราบเลอะมากๆเลย นะครับ ก็ผ่านหลายมือหลายงานนะครับ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับถอดแบตก่อนนะครับ DeWalt ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ดูความเลอะเห็นไหมครับเนี่ยคราบดำคราบอะไรก็ไม่รู้ว่านะบางทีถุงมือยางถุงมือที่ผมใช้อะนะครับ มันจะมียางอยู่ด้านหน้าใช่ไหมแล้วบางทีมันเหนียวนะครับ มันก็มาติดตามเครื่องมือยิ่งตัว DeWalt มันเหลืองๆนี่ก็จะติดเห็นไหมครับเหลืองๆเนี่ยมันจะเช็ดออกไหม อันนี้คือไขควงกระแทกตัวแรกของผมเลยนะครับ ดี ที ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ้ย ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังใช้ดีอยู่จนปัจจุบันนะครับ นี่ให้ดูก่อนบางจุดเนี่ยมันไม่ใช่เลอะนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นวัสดุมันกระเทาะไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเช็ดไม่ออกก็ปกตินะ เพราะว่ามันไม่ได้เลอะนะครับ แต่คือมันสึกหรอนะครับ มันจะมีคราบเลอะคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะลองเช็ดดูนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น Stanley นะครับ Fat Max นะครับเครื่องเจียร์ตัวนี้ก็เลอะเหมือนกันจากตัวถุงมือนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีคราบดำๆคราบฝุ่นคราบอะไรนี่เช็ดฝุ่นออกบ้างนะครับ ก็ลองดูซิว่าอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะขั้นแรกนะครับก็ผมขออนุญาตเขย่าแล้วกันนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้นะครับมันอาจจะมีส่วนผสมนู่นนี่นั่นยังไม่เข้าที่นะครับเออผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับมันช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกตกค้างได้ดีแห้งไวนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเครื่องแล้วก็ตัวแผงวงจรด้วยนะในกรณีถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปใช้งานตอนที่มันยังไม่แห้งที่สำคัญคือมันไม่ทิ้งคราบนะครับแล้วก็มีไม่มีสารตกค้างหลงเหลืออยู่ด้วยนะครับหลังจากการใช้งานช่วยลดความเหนียวของคราบต่างๆหมายความว่าถ้าเกิดมีคราบเหนียวอย่างเช่นที่ผมบอกมีคราบถุงมือคราบอะไรเงี้ยหรือว่าตัวพลาสติกตัวยางเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดได้อย่างดีแล้วก็ไม่ควรพ่นสเปรย์ลงบนแผงวงจรโดยตรงสมมติว่าตรงนี้มันมีมอเตอร์มีแผงวงจรมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับคุณก็ไม่ควรจะพ่นเข้าไปอย่างนี้นะครับคุณควรจะเอียงๆหน่อยแล้วก็พ่นให้มันให้มันลงตรงนี้แทนหมายหมายถึงว่ามันโดนเข้าไปได้ไหมโดนได้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ใช้งานมันเนี่ยทิ้งไว้สักห้านาทีรอมันแห้งมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือมันก็แห้งไปเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ทิ้งคราบไม่ใช่ว่าพอหยดลงไปเป็นหยดปุ๊บแล้วมันจะมีคราบเหลือไม่ใช่คือมันก็หายไปภายในห้านาทีสิบนาทีเวลามันแห้งมันก็หายห่วงได้โอเควิธีการใช้งานนะถอดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็พ่นสเปรย์นะครับเนี่ยผมจะลองพ่นนี้อันนี้ตรงนี้ที่ตรงเป็นตัวเนี้ยตรงเนี้ยนะครับผมก็พ่นเข้าไปตรงๆได้นะครับแบบนี้ จะเป็นน้ำลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ เบาๆนะเบาๆนะส่วนนี้ผมจะพ่นเอียงๆหน่อยนะไม่ให้มันลงเข้าไปนั่นโดยตรงนะครับ โอ้ น้ำแบบน้ำเลยแหละเหมือนคุณรีดเตารีดเลยแหละเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ กลิ่นคล้ายๆแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับตามเซเว่นนะพวก hand gel อ่ะพวกแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็จริงๆนะไม่จำเป็นต้องเฉพาะตัวเครื่องมือนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็สามารถ นะพ่นได้แต่อย่าลืมว่าอย่าพ่นให้มันเข้าไปในแผงวงจรแล้วกันนะครับเนี่ยแค่พรมๆนิดหน่อยพอก็ด้วยความที่มันเป็นแอลกอฮอล์ผมว่ามันก็น่าจะระเหยเร็วนะครับผมจะเริ่มจากตัว iMac แล้วกันเสร็จแล้วเอาผ้าสะอาดๆนะเช็ดไปนะครับ
ดูตรงไหนที่มันมีคราบสกปรก
โอ้ตรงนี้เลอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนะครับ ดูซิว่าจะออกไหมนะครับ อืมใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าผมก่อนอันนี้ผมเช็ดสารพัดแล้วไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวเออพอได้น้ำยาตัวนี้ก็เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจางไปเยอะมากเนี่ยที่แรกมันจะดำๆเลย แล้วก็ไม่มีไม่มีอาการเหนียวใดๆเลยนะครับ ไม่เหนียวไม่อะไรเลย กดเผื่อมีน้ำข้างในนะครับ โอ้โหเหมือนใหม่ใช้ได้นะ นี่ ใช้ได้อยู่นะ เห็นไหมครับตัวตรงพลาสติกตรงอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับมีคราบแล้วก็เน้นๆหน่อย นะครับแล้วเราก็เช็ด โอ้เยี่ยมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะมันน้ำยาตัวไหนหรือว่าต้องใช้อะไรมันถึงจะทำให้คราบตัวนี้มันหายไปแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะตกค้างด้วยนะครับ อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบบาทเองอะ เช็ดได้ไม่รู้กี่เครื่องเนี่ยเช็ดไม่ได้ไม่รู้กี่ครั้งอะนะครับ โอเคอ่ะตัวอื่นนะครับที่เราพ่นทิ้งไว้ดูซิว่าเนี่ย พ่นจนมันจะแห้งอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ลองเช็ดดูเป็นไงบ้างนะครับ ไอ้ตรงยางตรงอะไรก็โอเคนะ ตรงพวกยางตรงกริปยางทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับไม่ได้รู้สึกว่า มันเกิดเหนียวมีคราบหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อ่ะพ่นหน่อย อ่ะหายเลย เออ เห็นไหม เนี่ย คราบยางที่เป็นถุงมืออ่ะเฮ้ยนี่แจ่มแมวอะไรสีเหลืองนี่เห็นชัดสุดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้พ่นอย่าให้โดนเข้าไปในรูนี่นะพ่นข้างนอกหน่อยอ่ะแบบนี้ ขยันเช็ดหน่อย <laughs> นี่ เห็นไหมครับหายแวบ หายแวบเลย นะเอออย่างนี้สิวะอย่างนี้สิวะ ตัวดีวอลนี่คือเช็ดออกนี่คือรู้สึกได้เลยว่ามันหายไปแบบเกลี้ยงเลย เหมือนใหม่เลยนะครับเวอร์เวอร์เวอร์ <laughs> แต่รู้สึกได้จริงว่าเออของคราบเคลือบเลยมันหายนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะฮะตัว D ที ดี หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเอ็น ที ดี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับเนี่ยคราบยางคราบอะไรอย่างงี้ฉีดไม่ต้องกลัวว่ายางมันจะเหนียวจะอะไรนะครับนี่ แล้วเช็ดแล้วมันก็แห้งนะครับใช้ผ้าดีๆหน่อยนะเนี่ยตัวนี้คราบผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยนะครับ เช็ดให้น้ำมันออกไปเลยนะครับอย่าให้มันเหลือคราบแล้วก็พยายามอย่าใช้ผ้าที่มีขนนะครับนะผ้าที่แบบว่าเช็ดแล้วมันจะมีขนเหลือไว้อะนะครับอันนั้นมันก็จะน่ารำคาญ นะใช้ผ้าดีๆนิดนึงนะครับอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็ผืนไม่กี่บาทเอง โอ้นี่คราบชัดมากเลยเนี่ยตรงไม้กีตาร์เนี่ย นี่ไง เห็นไหมหายไปเลยนะครับแบบนี้ อ่าหรือจะเป็นสแตนเล่ได้หมดนะโลหงโลหะนะครับเนี่ยตรงโลหะตรงเนี้ยนะครับถ้ามีคราบมีอะไรสกปรกก็ เช็ดออกได้เลยแต่จากที่สังเกตแล้วเนี่ยนะครับคือพ่นแล้วก็ควรเช็ดเลยนะเพราะพอพ่นทิ้งไว้เนี่ยพอมันแห้งปุ๊บมันก็เหมือนอย่างที่บอกมันไม่มีสารตกค้างไม่มีคราบเหลือเลยก็คือมันหายไปเลยนะต้องพ่นใหม่นะครับแบบนี้พ่นแล้วก็เช็ดพ่นแล้วก็เช็ดแบบนี้ เนี่ยมันจะออกทันทีนะครับ เห็นไหม นี่หายเลย หายเลย แจ่มเลย เนี่ย เห็นไหมครับ ลองมือถูดิเนี่ยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมเอามือถู แมปหายเลยเนี่ย คราบหลุดเลยอ่ะ เนี่ยไม่ต้องเอาผ้าเช็ดด้วยเนี่ยเห็นไหมครับมีเลอะๆออกมาเห็นไหม เนี่ยตัวน้ำยามีสีสีเลอะออกมาก็เพราะว่าตัวคราบนี่มันหลุดออกมานะครับ นี่ดูตรงนี้ นี่เห็นไหมจางลงละ ผ้าเช็ดดีๆนะอึ๊บ มันก็จะหายไปเลยจ้า อันนี้น่าจะเหมาะมากนะกับคนที่รักเครื่องมือแบบรักมากๆนะนี่ดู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 สภาพ ไอ้ผมมันเป็นประเภททิ้งๆขว้างๆนะก็เลยมีเหยื่อมาให้รีวิวเยอะมากเลยนะไอ้ตัวเครื่องมือเลอะๆเนี่ยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แจ่มเลยดูดิ ดู โอ้ ใช้ได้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  อ่ะไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเอ่อตัวนี้ทีแรกผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะทำความสะอาดในรูปแบบไหนนะครับแต่จากที่ดูเนี่ยที่เห็นนะก็คือหนึ่งตัวโลหะและตัวยางไม่มีปัญหาเลยนะครับกับการทำงานร่วมกับตัวน้ำยาตัวนี้ตัวยางเนี่ยเช็ดแล้วไม่เหนียวนะครับบางทีเราเจอน้ำยาบางตัวนะครับพอฉีดไปบนหรือเช็ดไปบนตัวกริปที่เป็นยางเนี่ยจะเหนียวเลยคือเวลาเช็ดเนี่ยผ้าจะเหนียวหนืดอย่างนี้เลย นะครับนึกออกใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่นะครับเหมือนกับเหมือนกับมันเป็นน้ำเปล่าตัวหนึ่งเลยนะครับคือค่อนข้างดีนะแล้วกลิ่นก็ไม่แรงนะครับกลิ่นก็เหมือนพวกแอลกอฮอล์ล้างมือทั่วไปนะครับอันนี้คือชอบนะสามารถทำงานกับมันได้สบายๆเช็ดออกจริงนะพวกคราบยางคราบเหนียวอันนี้สำคัญอย่างที่ผมให้ดูอะนะครับพวกตัวดีวอชจะเห็นชัดว่ามันมีคราบดำๆของตัวพวกถุงมือที่เป็นถุงมือยางเหนียวๆมันติดอยู่บนคราบพวกนี้นะครับแล้วก็อันนี้สามารถเช็ดออกได้จริงด้วยครับอันนี้ confirm จากที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทกูได้ครึ่งลิตรก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะผมว่าซื้อมาแค่หนึ่งขวดเนี่ยน่าจะใช้ได้นานๆยาวๆเลยแล้วก็สินค้าค่อนข้างมีคุณภาพเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปหาซื้อดูได้นะครับโอเคนะครับก็จบไปสำหรับการรีวิวสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องมือไฟฟ้านะครับ ALCHEMIST สำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวไปตีกับแมวก่อนร้องจังเลยไปนะครับนี่แจ่มแจ่ม